สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาดูดินที่ใช้ปลูกต้นหอมเลยนะคะ มีบางคนถามเข้ามานะคะว่าผสมดินยังไงให้ต้นหอมเลยปลูกแล้วต้นใหญ่แบบนี้มาดูกันค่ะ ดินที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นหน้าดินทั่วไปนะคะ หน้าดินทั่วไปเลยค่ะ ที่เขาเอามาถมที่นะคะ มีแกลบดำแล้วก็มีปุ๋ยคอกนะคะสามส่วนนี้นะคะที่เราผสมลงไป ดินก่อนที่เราจะใช้เราก็จะทำให้เขาชื้นด้วยการฉีดน้ำให้เขามีความชื้นดูแล้วร่วนซุยดีนะคะ ค่อยเอามาผสมค่ะ ก็จะมีหน้าดินหนึ่งส่วนนะคะ มีแกลบดำครึ่งส่วนค่ะ แล้วก็ปุ๋ยคอกอีกครึ่งส่วนนะคะ เราก็จะพยายามหาวัสดุที่เรามีณตอนนั้นนะคะ ที่เราจะปลูกหาง่ายที่สุดก็คือหน้าดินทั่วไปค่ะ ถ้าใครไม่มีแกลบนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่แค่ดินกับปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครมีแกลบดิบก็สามารถผสมลงไปได้นะคะ เพื่อให้ดินมีความร่วนซุยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหน้าดินทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ปลูกไปแล้วดินเขาจะแน่นและแข็งง่ายนะคะ เราก็จะพยายามผสมดินปรุงดินให้เขามีความร่วนซุยและระบายน้ำได้ดีค่ะ โดยที่ไม่ได้ฟิกนะคะ ว่าวัสดุจะต้องเป็นอันนั้นอันนี้ แล้วมาดูสีดินค่ะ อันนี้เป็นดินที่ผสมแกลบดำลงไปด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ผสมแค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาลงกระถางนะคะ เราก็จะรองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับหรือไม่ก็ใบไม้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาดินใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ลงปลูกนะคะ และสิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้ต้นหอมเลยโตไวและอวบอ้วนได้ ไม่ใช่เพียงแค่การผสมดินเท่านั้นนะคะ เป็นการดูแลรักษาหลังจากที่เราปลูกลงไปแล้วนะคะ การบำรุงดูแลรักษา คือการหมั่นเอาใบเหลืองออกและพรวนดิน และใส่ปุ๋ยทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน ส่วนการรดน้ำก็แล้วแต่พื้นที่เลยค่ะ ที่นี่ค่อนข้างแห้งแล้งนะคะ เราก็เลยต้องรดน้ำทุกวันค่ะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เราก็ดูจากสภาพดินค่ะ ถ้าดินชื้นเราก็ยังไม่ต้องรดนะคะ เรื่องแสงแดดก็สำคัญนะคะ ต้นหอมเลยชอบแดดค่ะ ควรวางในที่ที่มีแสงแดดจัดค่ะ ถ้าเรามีการดูแลบำรุงรักษาสม่ำเสมอแบบนี้ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นค่ะ ต้นอวบอ้วนเลยค่ะ